ทำง่ายๆแต่ใช้งานได้จริงครับ คือผมทำชิ้นงานประมาณนี้ให้พี่ลูกค้าเยอะมาก แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้พิเศษอะไร แต่ชิ้นเนี้ยเป็นไม้โอ๊กแล้วลายไม้เขาค่อนข้างสวยกันเลยทำคลิปซะหน่อย เป็นที่ครอบเตาแก๊สครับสำหรับเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานในห้องครัวของเรา ปกติแล้วตรงที่เราวางเตาแก๊สเนี่ยแทบจะใช้พื้นที่ตรงนั้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเอางานตัวเนี้ยไปครอบด้านบนเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่สำหรับวางจงวางจานวางมงวางหม้อได้หมดครับ เพื่อให้มันได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีกก็เดี๋ยวลงเป็นแว็กเอาไว้เป็นเขียงครับ เราจะไว้ซอยพงซอยผักได้หมด คืออยากให้มันจบในชิ้นนี้เลยครับ ชิ้นงานก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เผื่อใครอยากทำตามเนี้ยเอาไว้ใช้ที่บ้านก็ได้ ส่วนเครื่องมือเนี่ยผมอาจจะใช้หลายตัวหน่อยนะ ถ้าพี่ๆไม่มีก็หาวิธีอื่นได้นะครับ เอาตามที่เราสะดวกนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่เคลียร์งานให้พี่ลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวงานซาซาเนี่ยจะมาทำโปรเจกต์ตัวเองและที่มีอยู่ในหัวตอนนี้ก็จะมีโต๊ะหมูกระทะลำโพงบลูทูธหนังกระติก แล้วก็แท่นวางกีตาร์ครับคร่าวๆจะประมาณเนี้ยถ้าพี่ๆอยากดูผมทำชิ้นงานประมาณไหนเนี่ยบอกได้นะครับ บางทีเนี่ยผมก็ตันๆเหมือนกัน ถ้าทำแต่งานเดิมๆเนี่ยก็กลัวจะเบื่อกัน ส่วนตัวผมเองนี่ไม่เบื่อหรอกครับ เพราะว่าผมได้เงินเปล่าหรอกครับ ถ้าเป็นงานไม้เนี่ยไม่มีคำว่าเบื่อสำหรับผม อยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนได้ตลอด วันไหนเหนื่อยๆก็นอนเล่นไข่ที่บ้าน เป็นเจ้านายตัวเองก็ชิวๆครับ ผมเป็นคนขี้เกียจเลยไม่ค่อยอยากเท่เท่าไหร่ นี่ก็พูดไปเรื่อยยังไม่หยุดอีก หลังจากเพาะไม้เสร็จก็จะตัดหัวและท้ายตามความสูงที่เราต้องการได้เลยครับ ตัวนี้ผมจะทำอยู่สูงประมาณห้าเซนนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ลายไม้สวยๆที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยก็สามารถตัด สี่สิบห้า องศาได้นะ จากนั้นทากาวแล้วก็ใช้แคมหนีบเลยครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกเนี่ยผมจะยึดล็อกด้วยสกรูเกลียวปล่อย ก็ใช้ชุดดอกสว่านคว้านหัว และตัวทำปลั๊กของ Star M นะครับ อันนี้ผมได้มาจากสยามวูดเวิร์กเกอร์ รวมถึงเลื่อยด้วย คือชุดนี้สมราคาสุดๆครับ ใครได้ลองเนี่ยน่าจะติดใจแน่นอน งานเราเนี่ยจะเนียนกริบเลยครับ หรือถ้าอยากให้มันเนียนขึ้นไปอีก ให้เลือกใช้ไม้จากแผ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วางลายไม้เนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน จะมองไม่ออกเลยว่าจุดเนี้ยคือเราฝังสกรูไว้ แต่ของผมมาเศษไม้ผมทิ้งไปหมดแล้ว ก็เฉดสีไม้จะต่างกันนิดหน่อย ไล่ลบขอบลบมุมแล้วก็เก็บผิวด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายครับ จากนั้นขั้นตอนที่ฟินที่สุดก็มาถึงแล้วคือการลงแว็กนี่แหละครับ แว็กตัวนี้สัมผัสอาหารได้นะครับไม่อันตราย ลายไม้ก็สวยใช้ได้เลยครับสำหรับไม้โอ๊กผมได้มาจากอินเตอร์วูดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับที่ครอบเตาแก๊ส หรือเราจะใช้วางจง วางจาน วางโครงวางครก ซอยพงซอยผักยังยังไม่หยุดอีก ก็เป็นไอเดียง่ายๆแต่ใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ตอบอีกที ก็เอาไว้เจอกันในโปรเจกต์ถัดไปครับ